โอเคไปเลย ไปกันเถอะ
คือโซ่
ไททัน โยภาษาผมก็เล่นลิ้นกับเดอะแก๊งของผมเองนะครับ วันนี้ก็มาลงดันโดยการใช้บทวาสี่คน โอเคบาบาลง
เอ้ยกูซื้อไมโครชิปเร็วครับ
ไว้
MBJ เป็นตัว support
ไป
ตรงนู้นตรงนู้น เฮ้ยคุณนันยังไม่ได้ดัดแผนเลยนี่หว่า
ลืม
ไอตรง MBJ มันจะมีมอนโลเกิดอยู่นะ
แต่ละสี่จุดตรงไหนวะ
MBJ
ตรงไหนบ้างวะโฟโต้
นี่เกิดตรงนี้ครับเกิดตรงนี้ครับ
มันมีแค่3 จุดอะตรงนู้นตรงนู้นตรง MBJ หมดแล้ว
เอ้ยไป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 
เลยครับไปแล้วครับ
เฮ้ยทำไมมันไวจังวะไอ้โคตรไวเลยอ่ะใหม่ไว้พี่ก๊อต
ไปอยู่แล้วโอ้โหคุณรู้ไหมคุณลงกับใคร
สถิติใหม่ ลงกับใครอะครับ
MBJ ไง MBJ เออ
หยอกหยอกหยอกไปโคตรเก่ง
ตรงนู้นโฟโต้ไปข้างล่าง Thank you
บัตรดำ
ข้างหลัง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 
เหนือ
OG อยู่ OG มากับผมเนี่ยจะไปไหนแล้ว
คลิปไททัน
คนละสองคนละสองคนละสอง
ตีผลไอตี
ไอ้เหี้ย
กูตีผลไปไอ้กูตีผลควันมาเข้า
เปิดวะมันไม่เปิดหากี้
มันตัวท้ายแล้วมันตัวท้ายแล้วมันตัวท้ายแล้ว
เออ
กูก็ว่าอยู่ที่
ตัวท้ายแล้ว
ก็นี่เลยอ่ะ
ไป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 
โก้โก
อ้าวกูจม้น้ำพี่ก๊อตกูจมน้ำอ้าว กูตาย
เหี้ยเพิ่ง
อะไรอ่ะ
เหี้ย
เจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
โคตร
ต้องขออภัย ผมยังไม่ได้นัดแผนเลยนะครับ เฮ้ย God End Pro นี่ก็คือช่องดอนสุดนั่นเองเออดอนสุด
ไม่ได้แล้วนะ
โอ้ทีได้เสียไปแล้วเรือความเรือมันความ
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวความนี่ นะว่าผลไฟอ่ะถ้ามันโดนลาวาก็
คือจริงๆถ้าพาร์ท4ตัวจริงๆมันต้องไปเกาะสุดท้ายประมาณ9นาทีแล้ว
แต่ว่า
อันนี้ช้ามากเลย ช้ามากเลยนะ EVJ
โอ้ทีไว้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมไปเคลียร์มอนเอ้ยเดี๋ยวผมตีบอสเองโฟโต้เดี๋ยวผมตีบอสเองผมมีดาบ
ก๊อต
ทำไมมันรู้สึกแหลกๆวะ
ก๊อต
มันแหลกอะไรวะ
เนี่ยไวนะไวนะ
โอ้ไม่ไหว
เฮ้ย
ยังช้าอยู่เลย MJ ฟันคนละฝั่ง
บอกกันทุกคน
อาซีฟาสโอ
คนละ
โลกเดียว
เค
คนแบบนี้คนละทางแบบเนี้ยคนละขั้ว นี่เนี่ยไม่ต้องขยับยืนอยู่นิ่งๆเลยเออมันจะตบบอสไปมาเนี่ยแบบนี้
ว้าว
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
บอส ที่สุดอีพิกไปบอส
แล้วไอ้กูตีมันคนเดียวไอ้เนี่ย คนทุกคน
เอ้ย เราต้องประมาณ7 นาที
7 นาที 5
นี่
ปาโฟโต้บินกันเถอะ ไปกับเดโรซ่ากันเถอะ
มีที่เจ็ดมีที่เจ็ด
ตีกับพี่ก๊อตผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนมันมีสามเอ้ยมันมีสามที่ไม่ใช่เหรอ
ใช่3ที่
เรารู้ลงนั้นโอ้โห
กูตีกับพี่ก๊อต
ช่วยสามจุดเลย ช่วยสามจุดเลย
กูตี งั้นกูตีกับพี่ก๊อต
คุณไปช่วย MBJ ด้วย MBJ เขาไม่ได้อัพเลือด
เหรอ
เออไปช่วยเขาไป
เออกูช่วยบีเจ
มีความสวยนะ
นี่กู
อ้าวไอ้เหี้ยนี่มึงด้วยว่ะ
นี่กู
<laughs>
โคตรเหี้ยเลยอ่ะ
หลงกันอีก
เพราะกูเก็บ
ตัวโลกับผมอะ
เด็ด
พวกคุณหมดยังอะ ไปเลยไปเลยไปเลย
หมดแล้ว
หมดละเออไป
ไอ้เหี้ยไม่กันเลยไม่กัน
ตรงนี้มี3 จุดตรงนี้มี3จุด
ฤดูฝนเนี่ย อ้าว อ้าวไอ้หนามโง่ ทำไมมันไวจังวะ
เอาไว้เอา
อ้าวผลระเบิดดิ
ไป
กูเกลียด skill ที่มันทำให้กูกระเด็นอ่ะ
เออไอ้เหี้ยแม่งก็เสียเวลา
เออมันโคตรปัญญาอ่อน
แม่งแถมรอยแผลมาให้กูเล่นอีก
อ้าวอ้าวอ้าว ไป
โอ้โห
เอ้ยเปิดผลพาแล้วตาย
MBJ กับ
เมื่อก่อน
แล้วตาย
ครับว่าไง
MBJ หลังบ้านหลังบ้าน
จำนี้ประจำนี้
ตรงนั้นแหละเออ
เรามาใช่ไหมเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาเลย
กูขอตรงนี้ดิ กูเอาตรงนี้เอง
บ้านตรงนู้นอ่ะ
อ้าวเอาขวดเลยอ้าว
เออ
เหี้ยมึง จะได้ตีไว้เลย
ตรงนู้นด้วย
เออ
คนละที่อ่ะ MBJ เข้าใจไหม ดักเกิดอะดักเกิดอ่ะเออตรงนั้นแหละยืนตรงนี้เนี่ยมันเกิดตรงนี้
เกลียด skill ที่มันทำให้กูกระเด็น
เปิด AKA ออโต้คลิกแรก
ฝั่งนู้นเสร็จยังฝั่งนู้นฝั่งนู้นเร็วหน่อยฝั่งนู้น
กูเกลียด skill ที่มันทำให้กูกระเด็น ไอ้นี่มันก็ผลักกูจังเลย
ก็แม่งเหลือตัวเดียวเนี่ยเออแล้วแม่งก็เกิดใหม่
โอ้ โอ้โหไม่ตัวนึง
ของผมหมดแล้วของผมหมดแล้วไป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 
เอาผมไปแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เออโฟโต้ข้างล่างผมข้างบนนะ โฟโต้ข้างล่าง
เอ้ยแล้วผมข้างบนเดี๋ยวผมข้างบนเอง
โอเค MBJ ข้างล่าง
แล้วผม โอเคได้
MBJ ข้างล่าง ผมข้างบน
อ้าวเอากูต่อยไม่ติด
ล่างหนึ่งสองไอ
มัน
สองสองล่างสองบน
มีลากมันมีลาก
อย่าให้มันตกนะโอจี
มันมีลากกี่จุดวะ
ตีมันนั้นแหละตีมันนั้นแหละอย่าให้มันตกอย่า
อย่าให้มันช็อต
ล่างสามจุด
ให้มันตก อย่าให้มันตก
ไอสองไอสาม
อย่ากด skill อะไรจะดีกว่าไม่เกย หมดข้างใต้เสร็จยังข้างใต้ข้างใต้ช้า
มันไม่มาเลยอ่ะข้างล่างมันไม่มาเลยอ่ะ
หมดยัง
ข้างใต้
เข้าใต้มันเยอะ
โอจีประจำที่โอจีประจำที่มาตรงผมมาตรงผม
ไปพี่ก๊อตตีข้างบนไปเลยข้างล่างมันเยอะข้างล่างมันเยอะ
โอเคโอเค ข้างล่างมันง่ายอยู่แต่ข้างบน
มันเยอะ
เออ ข้างล่างมันยากไอ้ แต่ข้างบนมันง่าย
มันตีกันหลายๆคนนะ
เพราะมันไม่มีมอนโล
มัน
ให้คนหนึ่งอยู่บนให้สามคนอยู่ล่าง
หมดยัง ของผมหมดแล้วนะไปเลย
ยัง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ผมไปแล้ว
หมดแล้วเนี่ย
ไม่อยากปล่อย skill เฮียนี่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไปไปไปรีบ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 
เลย
ชอบ
เราถือว่ายังช้าอยู่นะว่ะ
เฮ้ยแบบนี้ไวนะเว้ย
ก็ถือว่าเร็วอยู่อะ แต่ก็ยังถือว่าช้าอยู่เราอาจจะติดอันดับนะแต่ไม่ติดอันดับขนาดนั้นอะ
ยืนแต่ตรงนี้ยืนแต่ตรงนี้ กด skill ก็ให้มันติดกำแพงนะอย่าดันมันออกนอกเกาะ
เอ้ยดาก้อน โห
กูต่อยไม่ติดกูว่าอยู่
ปิวไปแล้วตัวหนึ่ง
ดูบอสกูสงสารบอสว่ะ
โดนไททันลงกระทืบ
บอสไม่เบี้ย
แล้วกูนึกถึง
โดนไททันลง
เลยที่มันมีคนลุมเปิดจริงอ่ะ <laughs> เนี่ยกูนึกถึงมีมนั้นเลย เรียบร้อยครับ
อ้าว
7 นาที 50ไอ้ยังไม่หมดไอ้สัตว์ <laughs>
ว้าว
เอ้ยยังไม่หมด
มีมอนออกนอกโลกไป
เลย
แล้วดิ
ตัวหนึ่ง
ยอด
หาต่อหาต่อ
มันอยู่ไหนวะ
อ้าว
เอ้ยเดี๋ยว
เอาอยู่นู้นอยู่นู้น
ตีเลยตีเลย
เออ
29ไอ้สัตว์เอ้ย
เออ
ติดปะติดปะติดปะ โอ้โหไม่ติด
ไม่ตีไม่ตี
กูเตรียมตัวแปลงร่างแล้ว
โอ้โคตรแรก
เลือกกูอย่างน้อยเลย
<laughs>
เลือกกูอย่างน้อยเลย
ดูท่าแปลงร่างแต่ละคนนี้อ่ะ
ตรงนู้นตรงนู้น คนละที่คนละที่เหมือนเดิม MJ เหมือนเดิมโอโจได้ แต่อย่าแต่งนะ
แล้วมอนมันเกิดตรงไหนบ้างอ่ะ
เคยตีไหมนะ
เอ้า
คุณเป็นตัว support อ่ะ
แดบไปแดบไปเล่นเลยเนี่ย
คุณเป็นตัว support
เอ้ามันเกิด 3ที่เหรอ ช่วยตีด้วยละกัน
เล็กหลุดหลุด อ้าวอยากจะตกน้ำ โอ้เออ
ช่วย ABJ ดีกว่า เฮ้ยได้เฉยเลย
หมดแล้วหมดแล้วของผมหมดแล้ว เยสโฟโต้ตีแบบ3019ไอ้สัส
เฮ้ยปิง ปิงปิง โมนาลิซาจะตายนะ ABJ จะแตก
แล้ว
พี่ก๊อตอัดแล้ว
ว้าว
อ่าวันนี้
แบบปากซะดังเลย เฮ้ยใครจะพ่นหนามวะ เอ้าใคร
จะมี
โอ้
จะพ่นหนาม
จะมีใครวะ
ใครใช้ แล้วนอกจากบอท
ใครมันจะใช้วะพากินหนามมั้ง โอ้โหเน็ต
กระปอม
ถ้ามาเขาแจ็ค ก็เร็วนะวะเนี่ย
ตัวบักควายต้องยืนมันเพราะเขาเป็นกระปอมยักษ์ตัวบักควาย
โอ้กูปิงไอ้เหี้ยโคตรปิงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาบักเอาบักเอาบักบักบัก
เน็ตตามบีเบียสิ
สักพักบักตกโลกมันยังมีอยู่ไหมวะ
เออมันแก้ยังอ่ะดากอน
บีมไปตก นะเว้ย เอาเฮ้ยเอาเวละ เลือกกู
อย่าเพิ่งเวน
เลือดเหลือ5,000เลือดเหลือ4,000ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แปลงร่างแม่งเลยเฮียแปลงร่างหมดเอกก่อน เยอะเนาะเยอะเนาะ
เออ
ไม่ไหว
เอาดาวเอา ดักบุญขาวไอ้เหี้ย
กูใช้ได้แค่ดาบก้อนขาว
ไหนวะ
ไหนอะ
โอ้ยอยู่นี่
อีตัว
ติ๊กโดนงั้นเหรอ รถสตริงกูไปก่อนไหม
ไป
ว่าตอนนี้ได้อยู่ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
พอขับรถ
ก่อนสุดท้าย 19
ช้า
ไปข้างบนข้างบนข้างบนตัว
นาทีอะ
โอ้โหดราก้อนช้า ให้ตายเถอะ
พี่ครับดูผมด้วยครับ
ข้างบนแหละ ข้างบนอ่ะ
ไม่
ข้างบนเลยอ่ะ
กูแดดเอ้าแล้วกูแดดมันใกล้ยังวะไอ้เหี้ยมาแดดอย่างไกลเลยสัตว์
คิดดูทำไมมันแดชช้าอย่างวะ
ได้เผามิ้ง
แดดอย่างใกล้
ไอ้เหี้ย
ไม่ดาบเบาไอ้เหี้ยใช้ดาบใช้หมัดแม่งเลย เบาเหี้ยเลยไอ้สัตว์ กูว่าสามตัว
โอเคนึกว่าอยากได้ซาลาเปา
10 นาทีก็ไม่แตกอ่ะ กูจะแตกเอง
มากูไปช่วยแล้ว
วาตาชิวาซีท่าไอเฮียเลือดละ 2,000
โอ้ไม่ทัน
ไปต่อ ตาสุดท้ายแล้วใช่ปะ
ไปบอสบอส
ไปครับไปครับทุกคนไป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 
บอสบอสเออ
รู้ไหมทำไมถึงแพ้ก็คุณ
go go
กูว่าผลพระแม่งใช้ได้ว่ะแม่งตอนนั้นกูใช้ผลอื่นไอ้เหี้ยใช้ผล
ไม่เป็นงาน
ลงดันเหรอหรือล่าค่าหัว
เฮ้ย
แม่งใช้แม่งเออแม่ง2 นาทีอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเล่นเหลือ1,700ไอ้สัตว์
กว่าจะได้ไอ้นี่ไอ้เหี้ยได้แม่ง 8 นาที
คุณไม่เป็นงานไงแล้วก็
คุณเข้าไม่ถึงผลพระไง
ไปไปไป บอสเจอแล้วบอสเจอบอสเจอโอ้โห
จริงๆผลพระแม่งดีไปซะมันดีเรื่องฟาร์มอะคุณเข้าใจไหม
อืม
มันกว้างระยะกว้าง
แป๊บนึงผมขออู้งานก่อนขออู้งานแป๊บนึง
ไม่เรื่องมันเยอะด้วย
โอ้โหเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผู้งาน
โอ้โหกูงานอยู่ดีก็มีคนมาตีกูเฉยเลย
ต่อยต่อยต่อย ต่อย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 พอต่อยต่อยโอ้ยเฮีย
ตัวแล้วเลื่อน3,000เอ้าไม่โดนที่
โอ้โหเล่นเลย4,000สุดยอด
เอาเฮ้ย
เฮ้ย เอาเฮ้ยกูออกมาข้างนอกเลย หลับ
เฮ้ยคุณ
มึงยิง
สุดยอด
skill Z ใส่ปืนยิง skill Z ปืนดิ
โอ้สุดยอด
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยปิวหมดเลย
เนี่ยยิงดิแล้วก็ตี
ไม่เป็นงานอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้สุดยอด
ตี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 จับไปแล้วจับไปแล้วตี
ยอดเลย เอา
เอานะ
เอ้า
มา
มันตายหมดแล้วเหรอวะโคตรไวเลย
แต่ดูบอสกัน
โอ้
โอ้
ย
สุดยอด
มึงก็ช้ากันจังเลยเย็ดแม่
โอ้สุดยอด
หนีไล่ยัง
เออ
โอ้
เท่าเดิมอะ
ไวมาก
มันก็เท่าเดิมนี่หว่า MJ 6 นาที
บอกไฟแล้วอ่ะ
เออ
50เนี่ยก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเอาผลพระลงนะครับก็มีคนมาขอเยอะนะครับว่าให้พระลง4พระ4ลงดัน
ไวว่ะ
มันก็ได้เวลาประมาณนี้แหละ6 นาที ถ้าเป็นตี้ดีๆหน่อยมันจะได้แทบจะติดบอร์ดเลยนะครับ ถ้าเป็นตี้ดีๆแบบทีมเวิร์กอะติดบอร์ดแน่จริงๆไม่ต้องพระ4ก็ได้อะพระ3ตัวแล้วผลอะไรก็ได้อีกผลหนึ่งมา support อะ ถ้าอยากติด top นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับต้องขอบคุณ MBJ ด้วยที่มาช่วย ก็ไปกดตามให้เขาได้นะครับ MBJ อยากให้ผมทำอะไรอีกก็คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวมาทำให้